สองกว้างครึ่งวง หนึ่งเข้าคู่อาจารย์
อะไรนะ ตัวนี้แถวไหน
เอ่อส่วนของตรงนี้ที่คุณจะ คืออาจารย์ไปนั่งประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองคุยพี่ก่อนทีแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะ
แล้วอาจารย์นั่งมอง
เสื้อเจ๊เสื้อเจ๊เสื้อเจ๊ เออข้างนู้นน่ะเออ
ใต้กระโดด
แล้วตอนเปิดนะเปิดแล้วติด
คือคือเปิดผมจะเปิด
ยังไงติดเอาติด
อ่าเดี๋ยวปรับเสียงเลยนะเดี๋ยวลองปรับเสียงเลยนะ อ๋อไม่อาจารย์
ไม่ไม่พี่ไม่พี่มัน
ไม่อาจารย์เขาจะ
บอกอาจารย์
ไม่อาจารย์
พี่มาช่วยมาช่วยติดไมค์ครับ
ไม่ปูปูปูติดไมค์
ปูก็ติดไม่เป็นรู้แต่ว่าไม่สวย
ห้า สี่ สาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม บทบาทหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ คือการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม รายการพูดจาภาษาไทยได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีไทยมาออกอากาศต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นวิทยากรจากมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ท่านผู้นี้คืออาจารย์ชนกสาคริกค่ะ
สวัสดีครับ
จะขอคุยกับอาจารย์สั้นๆนะคะ ก่อนจะไปถึงวงดนตรีเนี่ยนะคะ อาจารย์เป็นผู้ฝึกซ้อมวงดนตรีมสธมานานหรือยังคะ
เอ่อ <coughs> นานหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะคะ
อาจจะหกเจ็ดปีแล้วตั้งแต่เริ่มเลย
หกเจ็ดปีแล้ว อ๋อตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยนะคะ
ครับ ครับ
ขอเรียนถามประวัติอาจารย์สักนิดนึง อาจารย์จบการศึกษาจากที่ไหนคะ
ผมจบเศรษฐศาสตร์จากธรรมศาสตร์นะปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
จากธรรมศาสตร์ เอ่อ ค่ะ แล้วได้ทำงาน
แล้วก็ทำงานไฟฟ้านครหลวงแผนกจัดหาต่างประเทศอยู่ สิบห้า ปี
ค่ะ
แล้วก็ออกมาทำส่วนตัวครับ
ค่ะ ส่วนตัวนี่หมายถึงเป็นธุรกิจหรือว่าของมูลนิธิ
อ๋อเป็นเป็นธุรกิจส่วนตัว แต่ว่างานของมูลนิธิเนี่ยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ค่ะ
แต่ว่าผมสอนดนตรีมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้ว
อ๋อ ตั้งแต่เรียนอยู่ธรรมศาสตร์
ก่อนนั้นอีกหน่อยนะก่อนเข้าธรรมศาสตร์
หรือก่อนนั้นอีกเหรอคะอ๋อค่ะ ค่ะ
ก็พอตั้งเป็นชมรมดนตรีมูลนิธิก็ได้สอนให้กับมูลนิธิเรื่อยมา
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปสอนตามสถาบันต่างๆหลายแห่งด้วย
ค่ะ เช่นอะไรคะ ลองยกตัวอย่าง
ก็ที่ธนาคารออมสินนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนสาธิตจุฬา
ค่ะ
โรงเรียนเรวดี โรงเรียนวัดบวรนิเวศ โรงเรียนศรีอยุธยา
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ รวมทั้งมสธด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ เอ่อ ทีนี้ เอ่อ จากผลงานของอาจารย์ที่ได้ศึกษามาเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ เอ่อ เอาตำแหน่งทางวิชาการก่อนนะคะ อาจารย์เป็นที่ปรึกษา
ครับ
เอ่อ ของกระทรวงของหน่วยงานไหนบ้างคะ
ก็มี <coughs> เป็นคณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานดนตรีไทยของทบวงมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วทำหนังสือทูลเกล้าถวายด้วย
ค่ะ
เป็น <coughs> ที่ปรึกษาของกรมสามัญในการจัดหาดุริยางค์ไทย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นภาคีสมาชิกราชบัณฑิตสาขาดุริยางค์ไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคณะกรรมการ อีกหลายแห่งจำไม่ได้
หลายแห่ง
<laughs> เกี่ยวกับดนตรีไทยครับ
<laughs> มากมายเลยนะคะมากมายเลยนะคะ อาจารย์ก็ทำงานเกี่ยวกับดนตรีไทยมาหลายสิบปีก็ว่าได้นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยยังทราบว่าอาจารย์มีเทคนิคการสอนนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นไฮเทคก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้รายการนี้ยังเก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะคะ สักอีกสัก ถ้าหากว่าท่านผู้ชมติดตามรายการต่อไปก็คงจะได้พบกับ วิธีการสอนของอาจารย์ในรายการต่อๆไปนะคะทีนี้นอกจาก
ครับ ครับ
อาจารย์ชนกขออนุญาตเรียกคุณครูแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เพราะว่าในวงการดนตรีไทยนี่เราถนัดจะเรียกครูมากกว่านะคะ
ดีครับ
<laughs> นอกจากครูชนกแล้วเนี่ยก็ยังมี ครูที่มาช่วยฝึกซ้อมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือครูนิธิศรีสว่างค่ะ นะในวันนี้ครูมาตีโทนรมนา ครูมาช่วยฝึกซ้อมอยู่หลายปีแล้วยังคะ
ก็ตั้งแต่รุ่นแรกๆครับ
ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย เติบโตมากับวงดนตรีของเราเติบโตมากับครูเลยนะคะ นอกจากครูนิธิแล้วนะคะ วงในส่วนของมสธเนี่ยนะคะ ผู้จะเรียกว่าเป็นหัวหน้าวงก็ได้นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คือรองศาสตราจารย์พนิดามาประเสริฐค่ะ ขอหันทางนี้แล้วกันนะคะ อาจารย์พนิดาจะเห็นว่าอาจารย์ก็ยังยังสาวอยู่นะคะ <laughs> อาจารย์ได้ดูแลวงดนตรีที่มาหลายปีแล้วยังคะ
ค่ะเออดิฉันได้เป็นประธานชมรมดนตรีไทยมาหลาย ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดนตรีวงดนตรีไทยของเราเนี่ยก่อตั้งมาประมาณสิบปี
สิบปีแล้วค่ะ
ด้วยกัน
อาจารย์ช่วยเล่าประวัติวงดนตรีนิดนึงนะคะ ว่านอกก่อตั้งมาแล้วนี่มีผลงานหรือมีการแสดงอะไรบ้าง
เอ่อการแสดงของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแสดงในงานของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นงานวันสถาปนามหาวิทยาลัย
ค่ะ
หรืองานประเพณีของมหาวิทยาลัย รวมทั้งงานประชุมระหว่างชาตินะคะ
ค่ะ โอ้ มีได้ออกงานระหว่างชาติด้วย
ได้ออกงานระหว่างชาติแล้วค่ะ
ค่ะ เอ่อ ชื่อวงดนตรีอะไรคะ
เอ่อเราชื่อวงเขียวทองค่ะ
วงเขียวทอง เพราะว่าสีเขียวทองนี่เป็นสีของ
มหาวิทยาลัยค่ะ
มหาวิทยาลัย แล้วเครื่องแบบของเรา เครื่องแบบนักดนตรี
ค่ะ ก็จะใช้สีเขียวทองตามมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ เอ่อ สวยมากเลยนะคะ เอ่อ ผู้ร่วมวงดนตรีของมสธนี่จะเห็นว่ามีมากหน้าหลายตาทั้งหนุ่มทั้งสาวนะคะ ทั้ง เอ่อ สาวมากสาวน้อย <laughs> นะคะ อาจารย์พนิดาจะกรุณาแนะนำ เอ่อ บางท่านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอ่อ ก่อนอื่นขอเรียนว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ ที่เป็นวงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นโดยการที่ เอ่อ เป็นผู้สนใจดนตรีไทยโดยที่ยังเล่นไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คือเราอาจจะสนใจเครื่องดนตรีชิ้นนั้นชิ้นนี้ แต่ไม่ทราบว่าชิ้นไหนที่เหมาะนะคะที่เราอยากจะเล่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ชนกเนี่ยได้ช่วยดูแลเรามาตั้งแต่แนะนำเครื่องดนตรีแล้วก็สอนเรามาตั้งแต่เบื้องต้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะจะเริ่มจากผู้ที่ไม่เป็นเลยนะคะจนกระทั่งถึงวันนี้
ไม่เป็นเลยนะคะ ก็น่าภูมิใจมากเลยนะคะ ว่าเราสามารถตั้งวงดนตรี เพราะเราไม่มีนักศึกษา
เราไม่มีนักศึกษาค่ะ
อ่าไม่มีนักศึกษาประจำนะคะ ก็เป็นบุคลากรนะคะของมสธ
เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ ลองแนะนำ
ซึ่งมาจากหน่วยงานต่างๆกันนะคะมีหน้าที่
ค่ะมีใครบ้างคะ
เอ่อ การงานรับผิดชอบต่างๆกัน
ต่างๆกันด้วยค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็จะใช้เวลาว่างจากการทำงานเนี่ยมาฝึกซ้อมนะคะซึ่งงานของเราก็ค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ สองสามท่านด้วยกัน ท่านแรกขออนุญาตแนะนำรองประธานชมรม เอ่อ รองศาสตราจารย์สุจินนาชุมวิสูตรค่ะ
ค่ะ อาจารย์สุจินตนาที่เคยเห็นหน้านะคะ
ค่ะอาจารย์
รายการกฎหมาย
อยู่สาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการกฎหมายอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ชมคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วมีใครอีกคะ
ค่ะ ท่านที่สองขออนุญาตแนะนำเลขานุการของชมรมนะคะ คุณวันดีปทุมเมืองค่ะ คุณวันดีเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีของกองคลังมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาเล่นขิมนะคะ อยู่ข้างหลัง เอ่อ มีใครอีกคะ
ค่ะ เอ่อ เรามีสมาชิกหลาย หลาย เอ่อ มีทั้งท่านเด็กๆด้วยนะคะ มีทั้งผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตสมา เอ่อ แนะนำนะคะ พี่ใหญ่ของ ของวงนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ประมวล พิรัชพันธ์ค่ะ อาจารย์เป็นอดีตผู้อำนวยการกองแผนงานของมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ แต่ก็เกรงว่าเดี๋ยวแนะนำเสร็จแล้วไม่ได้เล่นนะคะ
ค่ะ
ก็เอ่อวันนี้อาจารย์จะจะเล่นเพลงอะไรคะสำหรับรายการนี้
เอ่อ สำหรับรายการนี้นะคะ เราจะเล่นเพลงราตรีประดับดาว
ค่ะทำไมถึงเลือกเล่นเพลงนี้เป็นเพลงแรก
เพลงราตรีประดับดาวเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ได้พระนามมาจากพระองค์ท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในรายการแรกนี้จึงขออนุญาตอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะแล้วใครเป็นนักร้อง
นักร้องของเรานะคะคือคุณจันทการสุวรรณานาภูติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอุทยานการศึกษาสำนักการศึกษาต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะเอ่อจะเรียกว่าโชว์ก็ได้นะคะ ผลงานของบุคลากรของมสธนะคะ ในเพลงราตรีประดับดาวค่ะ เชิญรับฟังเลยค่ะ
เออ เอยเอยวัน นี้แสนสุด ยินดีเออพระจันทร์วันเพ็ญ เออ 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 วัน นี้ แสนสุด ยินดีเออพระจันทร์วันเพ็ญ เอ่ย ขอเชิญสายใจ
นี่หลังสุด
เจ้าไป นั่งเล่น ลมพัด เย็น เย็น หอมกลิ่น มาลี เอ่ย หอม ดอก หอมดอกราตรี แม้นไม่ สด สี หอมดี น่า ดม เอ่ย เหมือนงามน้ำใจ เอ่ย แม้นไม่คำคม เอ่ย กิริยา น่าชม เอยชม แต่ ดวงเดือน ที่ใด จะ เหมือนเออได้ชม หน้า น้อง เอย ชม แต่ ดวงเดือน ที่ ไหน จะเหมือนเออได้ชม หน้า น้อง ที่อยู่แต่เดียว เปลี่ยวใจ มน มอง เจ้าอย่าคุณ ของ จงได้เมตตา เอ่ย หอม ดอก หอมดอก ชำนาดกลิ่นไม่ ฉุดชาด แต่หอมยวนใจ เอ่ย เหมือนน้ำใจดีเอ่ย ปราณีปราศัย เอ่ยผูกจิต สนิท ได้ เอ่ ย ให้รักจริง
ค่ะก็แหมเสียดายนะคะที่เล่นไม่จบเพลงนะคะเพราะว่าเวลาของเราน้อยนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะครูภูมิใจไหมคะผลงาน
ครับก็ภูมิใจเพราะว่า <coughs> เริ่มจากไม่เป็นเลยนะ
จบไม่เป็นเลยได้แค่นี้นะคะ
ครับ ครับ
รายการเรายังจะมาพบกับท่านผู้ชมอีกนะคะอีกหลายรายการนะคะก็จะได้ชมผลงานของครูชนกสาคริกอีกหลายรายการนะคะสำหรับพูดจาภาษาไทยในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรและสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
Insert ไหม Insert อันแรกไหม
ไม่ได้ไหว้กล้องไหนนะ ไม่เป็นเราไหว้เขา
เมื่อกี้เราไม่ได้ว่าอะไรสักคน
อาจารย์คะอาจารย์อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ฮะ
เมื่อกี้เราไม่ได้ว่าอะไรสักคนงง